ลูกศิษย์มีเรื่องที่จะรบกวนถามพระ Ajahn ดังนี้ค่ะ ในกรณีที่พ่อแม่ไม่สามารถ ใช้ชื่อตัวเองได้ด้วย เหตุผลบางประการ จึงได้ใช้ชื่อลูกทำธุรกิจ โดยจดทะเบียน ถูกต้องตามกฎหมาย พอถึงที่สุดแล้ว ลูกบอกว่าธุรกิจนั้น เป็น ของเขา ในทางกฎหมาย ใช่เพราะใช้ ชื่อของเขา แต่ตามความเป็นจริง ทรัพย์สินนั้น เป็นของพ่อแม่ Ajahn ว่าการ ทางธุรกิจ วันนี้ลูกจะบาปไหม <laughs> ตอบไม่ยากเนอะเรื่องนี้ บาปแน่นอนเสีย เมื่อกี้นี้ก็ได้ คุยกับโยมคนหนึ่งเรื่อง ปัญหาในครอบครัว อาตมาก็ได้เล่าถึงคำพูดของ นักปราชญ์ชาวฝรั่งเศส คนหนึ่ง เขาพูดเป็นภาษาฝรั่งเศสอาตมาก็จำภาษาฝรั่งเศสไม่ได้แล้ว แต่เรื่องของเรื่องก็คือ ถ้าข้าพเจ้า ต้อง เลือก ระหว่าง ระแวงทุกคนที่อยู่รอบข้าง กับการไว้ใจคนทุกคน และก็โดนโกงเป็นบางครั้งบางคราว ผมก็เอาโดนโกงมากกว่า เพราะว่าความทุกข์ที่เกิดจากการถูกโกง นานๆทีน้อยกว่าที่จะต้องคอยระแวงคนรอบข้างอยู่ตลอดเวลา <coughs> ฉะนั้น เมื่อเรา ถูกโกงเรามักจะว่าตัวเองว่าโง่ว่าสะเพร่าว่าไม่น่าจะ อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ในกรณีเดียวกันก็ต้องในขณะเดียวกันก็ต้องให้อภัยตัวเองถ้าไว้ใจ พี่น้อง หรือไว้ใจลูกหลาน ก็ต้องถือว่าบริสุทธิ์จนกว่า จะพิสูจน์ว่ามีความผิด แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ไม่ควรจะประมาทเพราะว่า คนเรามีกิเลสพอเราปฏิบัติธรรม สิ่งที่เราควรจะ เข้าใจมากขึ้นแน่นอนคือถึงจะไม่ได้ฌานทยานอะไรอย่างน้อยที่สุดก็ควรจะมีความเข้าใจในธรรมชาติของกิเลสได้มากขึ้น ถ้าจิตใจสงบเราก็มีความรู้เกี่ยวกับความสงบ แต่จิตใจไม่สงบเราก็น่าจะได้วิชาความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อความสงบ นั้นเราก็ควรจะฉลาดเรื่องจิตใจของคน จากการดูจิตใจของตัวเอง นั้นถ้า เรา จะทำกิจกรรมอะไรก็ตามซึ่งอาศัยการไว้ใจคนอื่นไม่ว่าเป็นใคร ก็เป็นการเสี่ยง ทีนี้เราก็เสี่ยงเราก็ชั่งน้ำหนัก ใช่ไหม คือเราจะรับรองศีลธรรมรับรองความละอายความเกรงกลัวของคนอื่น 100% ไม่ได้ถึงจะเป็นลูกเป็นหลาน เป็นผู้ที่ เราเคยมีบุญคุณก็รับรองไม่ได้ แต่เมื่อเราตัดสิน แล้วว่า จะเสี่ยง ก็ต้องพร้อมที่ จะรับผลทั้งสองประการ ประการแรกก็คือไม่มีอะไรเสียหายเกิดขึ้นอันที่สองก็คืออาจจะเกิดความเสียหายนั่นก็ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดล่วงหน้าว่าเพื่อมีทางไหมที่จะป้องกัน ไม่ให้เกิดผลเสียหาย อย่างไรบ้างไหม ในการทำธุรกิจในชื่อของลูก ทางกฎหมาย ก็ไม่ผิด แต่ว่ามันเป็นการ ทำให้ตัวเองอยู่ในอำนาจ ของลูก ทำให้ ทรัพย์สิน ของเราไม่ใช่ของเราก็ขึ้นอยู่กับความซื่อสัตย์ของลูก ก็เป็นการเสี่ยง นั้นในกรณีนี้ที่ลูกทำไม่ถูกแน่นอน ก็เป็นบาปเป็นกรรม มากเหมือนกัน แต่ว่าในเดียวกัน ทางพ่อแม่ก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยที่เปิดโอกาสให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ ท่านอาตมาก็ ปัญหาเรื่องนี้มักจะมี ข้อ อื่นๆมันก็คงจะสลับซับซ้อนมากกว่านี้คือเราไม่สามารถจะรู้เหตุผลของลูก ลูกอาจจะเห็นว่าเขาเป็นฝ่ายทำงานทุกสิ่งทุกอย่างกิจกรรมเจริญเพราะเขา ถ้าพ่อแม่ทำก็คงไม่ได้อย่างนี้ฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์บางอย่างไม่ทราบนี่ก็สันนิษฐานเอา แต่ว่าเรา <coughs> แต่พอเราจะแก้ปัญหาในครอบครัว การที่ไปกล่าวหาว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นบาปเป็นกรรมเป็นนั้นไปคูเรื่องตกนรกอะไรมันก็คง ไม่ทำให้เกิดการ <coughs> แก้ปัญหา คือ ความ เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องทรัพย์สินก็เป็นประเด็นหนึ่งแต่อีกประเด็นหนึ่งคือความสามัคคีและความ ผาสุกของครอบครัวในระยะยาว ซึ่งในบางเรื่องนี้ก็ต้องปล่อยวาง ในส่วนเล็กเพื่อจะเอาส่วนใหญ่ อันนี้ก็แล้วแต่เราพิจารณา ครับนมัสการ ตอนพักทำกิจส่วนตัวนั้นเราจะอ่านหนังสือธรรมะได้บ้างหรือไม่คะหรือต้องจับ ลมหายใจตามดูจิตไปเรื่อยๆขอคำอธิบายเจ้าค่ะ เวลาพัก ทำกิจส่วนตัวก็ อยากจะ ได้ภาวนามากกว่าเพราะว่าเรื่องอ่านหนังสือเราก็อ่านหนังสือมามากแล้ว แล้วก็อยู่ที่บ้านเราก็อ่านหนังสือได้ แล้ว โอกาสที่จะปลีกตัว นั่งสมาธิเดินจงกรม ก็มีน้อย ต้องการให้เราใช้เวลา ให้เป็นประโยชน์ตลอดตั้งแต่เช้า จนไปพักผ่อน นั้นถ้าเราอยู่ในที่เราปฏิบัติคนเดียว คือไม่มีการแสดงธรรมไม่มีการตอบปัญหา เหมือนกับ <coughs> บางทีจิตก็จะเกิดความหดหู่หรือแห้งแล้ง หรือว่าต้องการจะได้อ่านต้องการจะได้ฟัง ซึ่งเราก็อ่านได้ฟังให้พอสมควรตามเวลา แต่ถ้าอยู่ที่นี่ซึ่งมีการอบรมมีการเทศน์มัน ข้อมูลเนี่ยที่จะได้ เอาไปคิดเอาไปพิจารณาเอาไปย่อยนี่มันก็มีพอสมควรแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องก็กลับมาพูดถึงเรื่องเจตนา ถ้าเจตนาในการอ่านหนังสือก็เพื่อฆ่าเวลาหรือว่าขี้เกียจเราก็ถึงนั่งสมาธิเดินจงกรมทั้งหลายชั่วโมงแล้วให้ไปเปลี่ยนแบบสบายๆอันนั้นก็จะเป็นเจตนาที่ไม่สู่จะดี ท่านก็ไม่ถึงกับห้ามอ่านหนังสือแต่อยากให้อ่านน้อย เราก็อยากจะใช้เวลาที่ เราปลีกตัวเวลาเราพักผ่อน คือการที่เราจัดระเบียบอย่างนี้ก็คือระหว่าง 11 โมงกว่าถึงบ่ายโมงหรือว่า 4 โมงครึ่งถึง 6 โมงครึ่ง มันไม่ใช่ว่าเวลาพัก แต่ว่าเป็นเวลาที่ไม่มีรูปแบบที่แน่นอนแล้วแต่